สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัท เอ็กซ์ วาย แซด Printing ประเทศไทยจำกัดแถลงข่าวความพร้อมในการร่วมกันจัดงานมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า หรือ ไอ ที Festival ปี สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ไอซ์แลนด์ฮอลล์ชั้นที่ สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์กรุงเทพมหานครภายใต้แนวคิด I Will Find You ค้นหาสุดยอดผลงาน สเต็ม โดยภายในการจัดงานจะมีการประกวดแข่งขันสุดยอดผลงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์โทรคมนาคมสารสนเทศและนวัตกรรมของเยาวชนไทยจากทั่วประเทศรวมกว่า สองร้อยหกสิบ ผลงานจาก สาม กิจกรรมคือการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสอง หรือ เอ็น เอส ซี ปี สองพันยี่สิบ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ผลงานการประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ ยี่สิบสอง วาย เอส ซี ปี สองพันยี่สิบ จำนวน หกสิบสี่ ผลงาน และโครงการโรงประลองต้นแบบทางวิศวกรรม Fabrication Lab ตอนประลองความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมเพื่อชุมชน หรือ Fab Lab จำนวน หกสิบ ผลงาน เพื่อสร้างค่านิยมส่งเสริมการต่อยอด และสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขณะที่ทางดรชฎามาศ ธุวเศรษฐกุลรองผู้อำนวยการ สวทช เปิดเผยถึงงานมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งประเทศไทยว่าเป็นการประกวดแข่งขันการพัฒนาการออกแบบเทคโนโลยีสารสนเทศในระดับเยาวชนที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเป็นมหกรรมที่รวมสุดยอดผลงานที่พัฒนาจากความรู้และความสามารถของเยาวชนไทยจากทั่วประเทศทั้งทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปได้นำความรู้และประสบการณ์มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานและนวัตกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์ผ่านกระบวนการคิดและดำเนินการอย่างเป็นระบบตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อีกทั้งยังได้มีโอกาสนำผลงานมาเผยแพร่สู่สาธารณชน มหกรรมการประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศนี้ถือเป็นแนวทางหนึ่งในการกระตุ้นและส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของเยาวชนไทยในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป
มาร่วมในงานนี้ด้วยนะคะกลุ่มเป้าหมายอีกส่วนหนึ่งคือบริษัทเอกชน ที่ผ่านมามีบริษัทจำนวนหนึ่งที่ได้มาเห็นผลงานแล้วสนใจ นำไปทำอะไรต่อยอดอาจจะเกิดการร่วมมือกันนะคะกับน้องๆที่เป็นเจ้าของผลงานนะคะหรือว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งอาจารย์จะได้มาเห็นความสามารถของเด็กๆที่ ในอีกปีสองปีเขาก็จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย
โดยภายในงานได้มีการประกวดแข่งขันสุดยอดผลงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์โทรคมนาคมสารสนเทศและนวัตกรรมของเยาวชนไทยจากทั่วประเทศรวมกว่า สองร้อยหกสิบ ผลงานจาก สาม กิจกรรม คือ หนึ่ง การแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยพบกับซอฟต์แวร์ยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆโดยฝีมือและมันสมองของเยาวชนไทยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ผลงาน สอง การประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมสรรหาตัวแทนของประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมชิงชัยในงาน Regeneron International Science and Engineering Fair ที่สหรัฐอเมริกาและการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมนานาชาติชั้นนำพบปะกับนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นักวิจัยในอนาคตในสาขาชีววิทยาเคมีคอมพิวเตอร์คณิตศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์วัสดุศาสตร์วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมฟิสิกส์พลังงานและดาราศาสตร์จำนวน หกสิบสี่ ผลงาน และ สาม โครงการโรงประลองต้นแบบทางวิศวกรรม Fabrication Lab ตอนประลองความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมเพื่อชุมชนหรือ เฟบ Lab เป็นโครงการพัฒนาทักษะความเป็นนวัตกรแก่เด็กและเยาวชนไทยเปิดโอกาสให้ครูเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ศาสตร์ทางวิศวกรรมศาสตร์ด้านต่างๆพร้อมทั้งพบกับนวัตกรซึ่งจะมาประชันความคิดประดิษฐ์นวัตกรรมในหัวข้อสร้างสังคมแห่งอนาคตการเกษตรแบบยั่งยืนและพลิกฟื้นคืนวิถีชุมชนจำนวน หกสิบ ผลงาน นอกจากนี้ในงานยังมีการเปิดรับสมัครเยาวชนเข้าร่วมโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ซึ่งเป็นโครงการที่รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนให้แก่เยาวชนที่มีความตั้งใจจริงและมีผลงานที่มีศักยภาพในการต่อยอดพัฒนาผลงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรเพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนาผลงานสู่การนำไปใช้งานได้จริงโดยเน้นการทำงานในรูปแบบใหม่ที่เน้นการสร้างกลไกสำคัญในการทำงานกับภาคีในลักษณะของเครือข่ายจิตอาสาเพื่อสร้างความยั่งยืนของโครงการและสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและสังคมไทยต่อไปครับ